Audio Jungle.
สวัสดีครับ ผมนายบุญชัยอาริกิจ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังพา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 2 วันนี้เป็นโอกาสดีของลูกๆ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะครับ ที่คุณครูสัญญาบินตสอนได้จัดการเรียนรู้แบบเชิงรุก หรือเรียกว่า active learning บูรณาการแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่น ซึ่งวันนี้เราจะไปกันที่น้ำตกโตนเรือ ซึ่งห่างจากโรงเรียนบ้านวังพาประมาณ 2 กิโลเมตร พาลูกๆชั้นป .1 ไปสำรวจพืชและสัตว์ว่าที่น้ำตกโตนเรือนั้นมีพืชและสัตว์อะไรบ้าง การที่พาลูกๆของเราไปเดินสำรวจในสถานที่จริง ย่อมดีกว่านั่งเรียนอยู่ในห้องเรียนอย่างแน่นอนครับ เราไปดูกันครับ
วันนี้ลูกนะ เราถือว่ามีโอกาสดี เพราะว่าเราจะได้มาเรียนรู้แหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียน คือเป็นสถานที่ที่อยู่ในชุมชนของเรา และสถานที่นี้นะคะ ชื่อว่าอะไรลูกตรงนี้ น้ำตกอะไรคะ น้ำตกโตนเรือ แต่ว่าชื่อเต็มๆนะคะ มันอาจจะมีชื่อเต็มๆ เดี๋ยวเราจะให้วิทยากรซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่นะคะ มาแนะนำตรงนี้
สวัสดีครับ ป้าชื่อสุรัตน์คงบุญนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ของสถานีวิจัยต้นน้ำทะเลสาบสงขลา ชื่อของสถานีวิจัยต้นน้ำทะเลสาบสงขลาเป็นส่วนหนึ่งของกรมอุทยานแห่งชาตินะคะ เขาจะมีหน้าที่เกี่ยวกับข้อมูลวิจัยต่างๆ เช่นปริมาณน้ำฝน ปริมาณน้ำค้าง ก็ขอให้ลูกๆได้เรียนรู้ ให้มีความสุขในห้องเรียนธรรมชาติแห่งนี้นะคะ
คุณครูขอชี้แจงสิ่งที่เราจะทำกันในวันนี้ก่อนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้นะคะ เรื่องของสิ่งมีชีวิตและสิ่งมีชีวิตที่เป็นพืชและสัตว์ที่อยู่ในชุมชนของเรา เดี๋ยวคุณครูจะแยกไปกิจกรรมที่เราไปสำรวจนะคะ เมื่อกี้ของลูกเป็นโดนแดดหรือไม่โดนแดดลูก สำรวจก็คือไปมอง อาจจะหากิ่งไม้มาเขี่ยๆดูว่าตรงนั้นน่ะ ใต้ใบไม้มันมีอะไรบ้าง มันอาจจะมีมด มันอาจจะมีกิ้งกือ ซึ่งถ้าเราไม่เขี่ยดู มันก็อาจจะไม่เห็น
นะ ได้ลูกไม่ได้มาเที่ยเลย ยกคุณนะ
เอานั่งเคลียร์เลย นี่มาดูเร็ว เอาไปเคลียร์คืออะไรตรงนั้น อะไรแล้วก็เขียนเลยอยู่จ้า เออ บอกได้มั้ง นั่น
ไป
ไปเล่นในนู้นพ่อแต่พอได้นี่หางมันตามเจ๊กนี่เห็นไหม
อืม
เป็นหางมันตามเจ๊ก
โอเค
มันจะอยู่ในน้ำกัน เริ่มไปเลย ตรงนู้นนั่นดูนะ
เจออะไรลูกเจออะไรครับ
เจ็บปวด
อ๋อปลวก
เห็นอะไรพิมพ์รู้จักไหม
น้องอะไรมานั่งว่าเลยลูก
ปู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 
ปูแล้วใช่ไหมลูกเห็นไหมถ้าเราเอา ไม้เขี่ยใบไม้ปูมันจะซ่อนอยู่ในนั้นใช่ไหมลูก นะคะเหตุผลเพื่อเป็นการอำพรางตัวเองและบางครั้งการหาศัตรูพืชมันจะอำพรางตัวของมันไปเอาวาดด้วยวาดด้วยวาดเลยลูก
ปูครับรูปปลาครับปู
โอเคโอ้ยปลาอะไรลูกปลาซิวปลาซิวใช่ไหมแล้วกดลายเมื่อกี้ปลาอะไรลูก
ปลาซิว
ลายเสือโอเค ลูกนะนี่คือเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นพืชหรือสัตว์ลูก สัตว์ที่เขาสำรวจได้บริเวณน้ำตกโตนเรือตรงนี้ลูกนะอย่างนี้เมื่อกี้ถ้าเราไปสำรวจพืชและสัตว์ เราจะเห็นว่า ไอ้จิงโจ้จะอยู่ในกลุ่มสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง ถ้ากลุ่มสัตว์มีกระดูกสันหลังที่อยู่ในน้ำก็คือพวก ปลา
ปู ในลำคลองมันมีสองชนิด มีปู ลำห้วยกับปูน้ำตก แล้วปูน้ำตกมันจะเป็นคล้ายๆสีแดง แล้วปูลำห้วยนี้ มันเป็นเหมือนปลาการ์ตูนยิ้มเห็นไหม นี่ปลาการ์ตูนยิ้มมันอยู่แบบนี้
โอ้
สวัสดีครับวันนี้ผมมานำเสนอพืชและสัตว์ ที่อยู่บนบก มี มีหอยทากมีไก่ มีมด มีหนอน ของครับ
จากกิจกรรมที่ครูพาพวกเราไปสำรวจพืชและสัตว์ที่น้ำตกโตนเรือ ลูกคิดว่าลูกได้รับประโยชน์จากกิจกรรมนี้อย่างไรบ้างคะ
จากการที่ผอ.กับครูสัญญาพาผมและเพื่อนๆ ไปสำรวจสิ่งมีชีวิต ที่น้ำตกโตนเรือ ไม่ว่าสัตว์สิ่งมีชีวิตอยู่ในน้ำหรือบนบก ผมกับเพื่อนๆ ดีใจ และอยากมาสัมผัส สัตว์มีชีวิตที่น้ำตกโตนเรือ ผมกับเพื่อนๆดีใจมากครับ